ผมสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องนะครับ เลาะเบิ่งปลา อ่าวปลาฝาอยู่นะครับ อ่าวปลาฝาอยู่ น้ำหม่องนี้จะเลิกครับพี่น้อง น้ำจะเลิก เลยพาพี่น้องเบิ่งนะครับ ประมาณ 8 เมตรนะครับ ความลึกนะครับ ซอมเบิ่งว่าปลาใหญ่นี่จะอยู่อ่าวนี่นะครับ จะอยู่อ่าวนี่ ปลาฝานะครับ หม่องนี้เลิกพี่น้อง มันจะอยู่เฟียนี่ครับผม เฟีย มันจะเป็นพง เป็นเงาไม้เก่านะครับ เงาไม้เก่า จะอยู่บริเวณนี้ปลาฝาใหญ่นะครับ มีคนบอกว่าประมาณ 20 กว่ากิโลครับผม มันขึ้นลอยโตอยู่บริเวณนี้ครับ แต่ว่ามันต้องอยู่นี่นะครับ ถ้าเห็นขึ้นอยู่นี่ มันต้องอยู่นี่นะครับ เหยื่อที่จะเอามาดักนี่ มันต้องเป็นเหยื่อขี้โกครับพี่น้อง พี่น้องรู้จักขี้โกบ่นะครับ เบ็ดนี่ต้องเบอร์ใหญ่นะครับ เบ็ดนี่ต้องเบอร์ใหญ่นะครับ ประมาณจัก 20 กว่ากิโลนะครับ ประมาณ 20 กว่ากิโล ผมก็สิซอมเบิ่งว่ามันแม่นบ่ มันขึ้นอยู่บริเวณนี้บ่นะครับ อยู่อ่าวนี่ล่ะพี่น้อง สงสัยอยู่ก็ต้องอยู่หม่องที่มีเหอะมีไม้นี่นะครับ คันมันอยู่ คันผมหาเหยื่อขี้โกได้ ผมก็สิมาใส่ครับผม ก็สิมาใส่ ก็สิมาใส่ว่ามันจะอยู่นี่บ่ เหยื่อที่ต้องเอามาใส่ต้องเป็นขี้โกอย่างเดียวครับ อย่างอื่นเพิ่นจะบ่กินนะครับ เพิ่นจะบ่กินปลาฝาหรือว่าตะพาบน้ำเนาะ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นตะพาบน้ำ แต่ว่าภาษาอีสานเรียกปลาฝาครับพี่น้อง ปลาฝา มีได้ <coughs> ขึ้นไปตัวหนึ่งแล้ว เขาเอาขึ้นไปแล้ว 17 กิโลครับผม 17 กิโล สงสัยจะเป็นตัวผู้ที่เขาได้ไปนะครับ แต่ว่าก็ยังตัวเมียครับ ยังตัวเมียว่า จะหาเหยื่อขี้โกได้บ่มื้อนี้นะครับ คันหาเหยื่อขี้โกได้ ก็ได้ลุ้นครับผม ก็ได้ลุ้นคือกัน ก็ได้ลุ้นคือกัน ว่าสิได้เหยื่อมาใส่บ่มื้อนี้นะครับ แต่ว่าปลานี่หลายอยู่ครับผม ปลา น้ำทรงติ่งทรงหยังอยู่นะครับ พี่น้องเห็นข้างหน้าผมว่าน้ำทรงอยากติ่งนะครับ สงสัยปลานี่ต้องมีแท้แน่นอนนะครับ ปลามีแท้แน่นอน น้ำทรงติ่งครับ จุ่งยึกยักยึกยักยึกยัก สงสัยปลาสิหลาย นะครับ สงสัยหม่องหั้นครับ ลึก หม่องหั้นลึก ลึก ลึก ยามน้ำมาเต็มเลยพี่น้อง เต็มหมดเลยครับ บริเวณนี้เต็มหมดนะครับ ล้นตะฝั่งเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นอ่าวแบบฝนตกมาน้ำวนน่ะ มันเลยลึกนะครับ พวกไม้พวกหยังก็หลายอยู่ข้างล่างนะครับ คิดว่าต้องมีปลาฝาแท้แน่นอนนะครับ เพราะว่าคูมันเขาเอาไปแล้วนะครับ คันได้เหยื่อขี้โกมื้อนี้ได้ลุ้นพี่น้อง คันได้เหยื่อขี้โกมื้อนี้ได้ลุ้นครับ ได้ลุ้นแท้แน่นอน พ้อหม่องมันแล้วล่ะ มีแต่หาเหยื่อมาใส่อย่างเดียวครับ หาเหยื่อมาใส่อย่างเดียว บ่ว่าสิเป็นปลาหลอกปลาไหลนะครับ ปลาไหลก็อยู่อ่าวนี่ครับผม ที่หญ้าหลายๆ หญ้าหลายๆ สิต้องใส่ปลาไหลครับพี่น้อง ใส่ปลาไหล สาแบบธรรมดาแบบบ้านๆ เฮานะครับ พาพี่น้องเลาะเบิ่งหาอยู่หากินหม่องที่สิใส่เบ็ดใส่บั้งลันนะครับ ใส่บั้งลัน มันหนา หญ้าหนาครับ หญ้าหนาปลาไหลก็มี ก็หลาย โอ้ อันนี้อ้อยพี่น้อง อ้อย อ้อยแดง อ้อยยา เป็นยาครับ เลาะเบิ่งหลายอย่างพี่น้อง พาพี่น้องเลาะเบิ่งหลายอย่างครับผม โอ้ บักสีดาพี่น้อง บักสีดากำลังสิสุก กำลังจะแก่ นี่ผักขาดอกครับผม ผักขา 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 แกงใส่หน่อไม้ครับ โอ้ บักกอกคือดกคักแท้พี่น้อง บักกอกนะ ใส่ตำบักหุ่งเนาะ หลังจาก <coughs> มาปลูกทุเรียนให้เพิ่น ทุเรียนน้อย มาเบิ่งว่ามันติดบ่ โอ้ ติดอยู่ครับพี่น้อง ติดอยู่ <coughs> ต้นสดชื่นดีอยู่ครับผม ต้นสดชื่นดีอยู่ มาทดลองปลูกให้เพิ่นนะครับ เพิ่นว่ามาปลูกให้แน่ว่าซั่น ผู้ปลูกงามว่าซั่น ปลูกได้ 3 อาทิตย์นะครับผม ถือว่าผ่านครับ ถือว่าผ่าน ต้นหนึ่ง สองต้นนะ ผมปลูกให้เพิ่นสองต้น นี่ครับ เราต้องพรวนดินขึ้นสูงๆ นะครับ พรวนดินขึ้นสูงๆ แบบนี้นะครับ แบบนี้แหละ คันเราปลูกพื้นต่ำ มันก็หึมนะพี่น้อง มันก็หึม มันก็ติดเชื้อนะครับ ติดเชื้อรานะครับ เฮ็ดให้ฮากเน่านะครับ ถ้าปลูกแบบนี้บ่ตายครับพี่น้อง บ่ตาย กำลังแตกยอดครับผมนี่ พาไปเบิ่งหม่องดักปูดักปลาแล้วก็พามาเบิ่งกกไม้หลายอย่างครับพี่น้อง บัดสิว่า โอ้ย จักสิพาเฮาไปหยังแหน่นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้อง พามาเบิ่ง ตื่นเต้นบ่ตื่นเต้น เพียกเด้อครับ นี่เพียกเด้อพี่น้อง เพียกเด้อนะครับ บ่แม่นบอนนี่ เพียก นี่ต้นเพียก อันนี้ต้นหยังพี่น้องก็สิฮู้เนาะ ว่าต้นหยังครับ กำลังแตกยอด โอ้ย หยังถืกเนาะนี่เนาะ ทุเรียนหมอนทองครับผม แตกยอดครับ แตกยอดเด้พี่น้อง กำลังสวยงามครับ อันนี้ผมกำลังเอายาใส่ครับ กำลังพ่นยา เพิ่นติดเชื้อ เพิ่นติดเชื้อกำลังแตกยอดออกมา กำลังแตกยอด กำลังแตกยอด คันติดเชื้อแล้วมันก็ขึ้นยากครับพี่น้อง ขึ้นยาก อันนี้คือหมอนทองเด้อพี่น้องเด้อ พาเลาะเบิ่งหมดทุกอย่างครับผม นี่เพิ่นก็แตกยอดงามครับ สุดยอด เพิ่นว่าสุดยอดคือใบอ่อนครับ ทุเรียนหมอนทอง พาไปเบิ่งหม่องหาปลา พาเลาะมาเบิ่งต้นไม้ต้นไหลครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ